อ่าวันนี้ห้องชสองหนึ่งสองนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะทำการซักซ้อม นะครับถอดประกอบงานเครื่องยนต์เล็กสองจังหวะนะ สองหนึ่งสองพร้อมแล้วให้เวลาสิบห้านาทีนะครับอ่าโดยเฉลี่ยวันนี้ก็เวลาเดิมเลย อ่าขยับขึ้นมานิดนึงตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกา เลขกลมๆนะครับห้าสิบนาที จะหมดเวลาอยู่ที่เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีพร้อมแล้วเริ่มลุย สามกลุ่มนะครับสามกลุ่ม อ่าถอดออกมาแยกนั้นจะเป็นอะไรบ้างลูกสูบคอย รีดวาล์วลานสตาร์ท ส่วนคาบูแยกชิ้นส่วนอ่าแยกชิ้นส่วน กลุ่มนี้มีด้วยกันอยู่สี่กลุ่มนี้มีด้วยกันอยู่ห้า อ้าวช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันให้กำลังใจกันถอดระวังคนไหนถอดเสร็จแล้วก็วางไว้เป็นระเบียบ แยกเลยเปียวไขควงมาถอดแยกคาบู แยกคาบูเร็วๆแบ่งหน้าที่กัน แบ่งหน้าที่กันไป แบ่งหน้าที่กันไปนะครับ อ่า กลุ่มนี้อ่าวางวางให้เรียบร้อยวางให้เรียบร้อย
หงายมัน
เอาน็อตเสียบไว้ก็ได้อ่าหาวิธี หรือเทกลับก็ได้เทกลับจะดี นะ เทกลับเลยก็นอนแข็งเลยนะ อ้าว มาดูดิมันจะผ่านไหมสิบห้าทีนะครับสิบห้าที อ้าวปล่อยให้ลื้อก่อน ลื้อออกลื้อออก อ้าวตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วอ่าโอเค อ้าวลุยเลยครับประกอบเลย
เหลือจังนาทีครับ
ผ่านไปห้านาที กลุ่มนี้ประกอบได้กลุ่มนี้ยังไม่ได้แยกขบูเลยแยกขบูได้ แยกขบูแยกขบู มาเนี่ยมาเนี่ยกลุ่มนี้แยกขบู ค่อยๆออกแล้วแยกขบูแล้วอ่าเอาเข็มลูกลอยออกมา เช็คอ่าจะได้เรียนรู้ฝึกใส่ สองที่สองที่สองที่ เปิดเปิดเปิดประตู
ยังครับยังแล้วครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วประกอบ เปิดประตูประตู เห็นไหมฟองขาวๆนะ นั่นละ อ่าตอนนี้ก็ด้วยความ ร่วมด้วยช่วยกันนะ มึงด้วยสร้างได้จะเก่งมาเลย
สร้างโชคแล้วจาน
อ่ามามา เอาประกอบขบูให้ได้นะขบอบขบูถูกไหมเนี่ยไม่ถูกเยอะนะใส่อ่าใส่มันลงตัว ให้ลงตัวถอดออกใหม่นะ ถอดขบูออกเร็วถอดออกยัง ได้ยังเห็นถอดถอดอยู่ อ่าถอดอ่างออก นั่งเบิ่งกันซื้อไว้เด้อ กลุ่มนี้ประกอบแล้วสองกลุ่มประกอบแล้ว อ่าผ่านไปแล้วนะครับเจ็ดนาที
สองที่ยึดเลย
สองทีมาเดี๋ยว ระวัง ระวังมันหกด้วย เช็คปากแหวนดีๆนะครับ จัดดีๆ อ่ารอฟังเสียงนะครับเวลาจะอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะโลดิ โอ้ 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 เออ โอ้ติดเสียอ่ะอ่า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  ไปเลยไปเลยไปลองลองอีก